กายาเหล็ก Iron Body หรือในภาษาญี่ปุ่น เทคไค รูปแบบนี้ก็จะเป็นท่าที่เน้นเอาไว้ใช้ในการป้องกันการโจมตีของศัตรูครับ ที่ก็จะสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้ เช่นลูกเตะซากุระของชอปเปอร์ หรือแม้กระทั่งท่าหมัดปืนยางยืดของลูฟี่ แต่ถ้าเป็นการโจมตีที่หนักเกินไป ก็อาจจะรับไม่ไหวได้ครับ เหมือนกับตอนที่ตัวของคุมาโดริ พยายามจะใช้กายาเหล็กป้องกันการโจมตีของชอปเปอร์ ในร่าง Monster Point ก็จะโดนทุบกลายเป็นกล้วยปิ้งในที่สุดครับ โดยทั้งนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถและการฝึกฝนของแต่ละคนด้วย ถ้าในตอนนั้นเนี่ยคนที่กำลังต่อสู้กับชอปเปอร์ในร่าง Monster Point เป็นตัวของร็อบรุจิแล้วล่ะก็ เขาอาจจะสามารถป้องกันการโจมตีครั้งนั้นไปแบบสบายๆเลยก็เป็นได้ครับ เหมือนกับตอนที่สามารถป้องกันท่าโจมตีของลูฟี่ที่มีชื่อว่าท่าหมัดปืนคนยักษ์ไปได้นั่นแหละครับ เราจะได้เห็นท่านี้กันเป็นครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ 344 ตอนที่ตัวของบรูโน่ใช้กายาเหล็กป้องกันค้อนยักษ์จากไทสโตน ช่างซ่อมเรือจากกาเลล่าคอมพานีที่ใช้ค้อนยักษ์นี้โจมตีไปที่เขา จนกระทั่งเจ้าค้อนยักษ์นั้นเนี่ยแหลกไปเลยล่ะครับ โดยหลักการของกระบวนท่ากายาเหล็กนี้ ผมก็แอบคิดเล่นๆครับ ว่ามันน่าจะเป็นการเกร็งร่างกายของตัวเองอย่างรุนแรงทำให้ไม่รู้สึกถึงแรงปะทะของคู่ต่อสู้ หรือถ้ารู้สึกเนี่ยมันก็น่าจะรู้สึกน้อยมากๆเลยล่ะครับ เหมือนกับตอนที่เราเกร็งท้อง ตอนที่เพื่อนของเราชกมานั่นแหละครับ ผมคิดว่านะ